สุราษฎร์ธานีนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะครับคุณพี่วนิดาคุณพี่นพดลดอยบุญไทยครับ นะครับ โลกเล็กลงนะครับครอบครัวใหญ่ขึ้นนะครับเพชรสัมพันธ์ภาคใต้ ครั้งที่หนึ่งนะครับ สรุปว่าทุกคนเนี่ยนะครับก็เข้ามาพร้อมกันทั้งหมดนะครับเป็นครั้งแรกเพราะเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับเราก็มีกติกาที่จะได้รู้จักกันนะครับที่จะได้รู้จักกันนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย เปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนชื่อแล้วก็ระบุ ผู้แนะนำหรือว่าเพชรตินัมในสายงานนะครับเพราะว่าในกลุ่มนี้นะครับก็ มีคน หลายกลุ่มนะครับมีคนหลายกลุ่มกลุ่มแรกนะครับก็คือ คนใหม่นะครับแล้วก็ผู้สนใจธุรกิจนะครับ นะครับคนใหม่แล้วก็ผู้สนใจธุรกิจนะครับคนกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นคนที่ มีนักธุรกิจเนี่ยเชื้อเชิญเข้ามานะครับ ท่านคือบุคคลสำคัญที่สุดในวันนี้ครับ นะครับ เรายินดีต้อนรับท่านนะครับแล้วก็กลุ่มที่สองนะครับกลุ่มที่สองก็คือนักธุรกิจนะครับนักธุรกิจที่ ทำธุรกิจมาสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือเนี่ยนะครับใช้เครื่องมือเนี่ย เป็น เครื่องมือในการทำงานที่จะสร้างรายได้ให้กับชีวิตนะครับแล้วก็กลุ่มที่สามครับเขาเรียกว่ากลุ่มผู้นำทำเป็นแบบอย่างนะครับ รหัสแรกที่ต้องขอขอบคุณนะครับ รหัสแรกที่ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณคุณพยอมคุณถวันทองประสาทนะครับนักธุรกิจ เอ็ม วี ระดับเพชรบริหารสองผู้สถาปนาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ รหัสที่สองนะครับ ท่านอาจารย์สำราญท่านอาจารย์วิลาศ เพชรรัตน์นะครับเป็นนักธุรกิจ เอ็ม วี ระดับเพชรบริหารจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็รหัสที่สามนะครับ คุณธนาทิพย์คุณปริยา การเกตชูนะครับเป็นนักธุรกิจ เอ็ม วี ระดับเพชรจากจังหวัดภูเก็ตนะครับ แล้วก็ท่านต่อไปนะครับ คุณประเสริฐคุณฟาติมาไวยวันจิตครับเป็นนักธุรกิจ เอ็ม วี ระดับเพชรจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็รหัสต่อไปนะครับคุณจุธารัตน์คุณชมัยพรเพชรรัตน์นะครับนักธุรกิจ เอ็ม วี ระดับเพชรจากจังหวัด สุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็รหัสถัดไปนะครับ ก็ เภสัชกรหญิงเสาวภาและคุณจเรเก้าสมบูรณ์นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้นำนะครับคุณไพโรจน์คุณพิราพรพัฒนศักดิ์นะครับแล้วก็ขอบคุณ คุณพรศรีคุณดุษฎีเพ็งจันทร์นะครับแล้วก็ที่ลืมไม่ได้นะครับที่เป็นผู้นำที่เป็นผู้ให้ที่เป็นแบบอย่างเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับพวกเรานะครับเป็นแม่ทัพที่จะนำพาวิกฤตนะครับให้เรารอดพ้นนะครับ คือนักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรสองผู้สถาปนา ท่านดรสุขุมท่านอาจารย์ภัคพรพิทักษ์รัตน์ครับโอกาสนี้ครับใครขอกราบเรียนเชิญท่าน ดรสุขุมเนี่ยกล่าวเปิดงานให้โอวาทและก็ให้ข้อคิดในการทำงานต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอบคุณมากครับเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไม่แพ้งานเพศสัมพันธ์ที่เราพบกันนะนะ นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณนะครับสมาชิกชาวเพชรสัมพันธ์ทุกท่านนะครับ ที่มา รวมพลังกันณวันนี้ภายใต้วิกฤต ซึ่งเราไม่คิดว่าจะรวมกันได้ ในกลุ่มใหญ่แบบนี้นะครับขอบคุณคณะเพชร ทุก รหัสครับ และขอบคุณ ทีมที่ปรึกษาเข้ามาช่วยกันวางแผนคือท่าน พรศรีเพ็งจันทร์และก็ท่านกันพงษ์ทองสุขนะครับที่เราคุยกันวันนั้นนะ และก็ขอบคุณนะครับ เพชรธนาทิพย์ กับปิยาการเกตชู ซึ่งเป็น เหมือนกับ แม่แรงคอยกระตุ้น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 บอกป๋าป๋า เพชรสัมพันธ์ออนไลน์ทำได้แล้วกลุ่มอื่นเขา ทำกันสนุกสนาน โดยเฉพาะกลุ่มของคุณสถิตถึงแสง นะครับ แต่ก็ เราก็ ยังไม่สายนะครับที่เราทำตอนนี้เพราะว่ามันอยู่ในคิวของเพชรสัมพันธ์ เดือนพฤษภานะครับ และก็ขอบคุณนะ ท่านไพโรจน์นะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการการจัดสัมมนามาตลอดทุกครั้งนะ ที่มาร่วม ประชุมกันณวันนั้นนะครับและที่สำคัญที่สุดวันนี้ก็คือขอบคุณ เพชรแตนสวภาและก็คุณเจเร และก็น้องๆในทีมของเพชรแตนทุกคน ที่ผมเห็น ในโบรชัวร์แล้วรู้สึกปลาบปลื้มยินดีตื้นตันมากเลยที่น้องๆเขา พร้อมพรึบนะครับ ไม่ อะไรครับไม่ได้ลังเลที่จะเข้ามาร่วมงานกันนะครับ ทีมนี้ทีมของคุณแตนเนี่ยต้องขอขอบคุณเป็นพิเศษเพราะว่า เราจัดเพชรสัมพันธ์ในมิติใหม่ คือเราไม่เชิญเกสนอกเลย เพราะเกสนอกเนี่ยครับเราคิดว่าเราเชิญทาง เราเราดูในซูมนะครับดูในซูมดูในเออโทษดูในไลน์เออโทษอยู่ดูใน YouTube นะก็เต็มไปหมดเลย นะแล้วก็แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มก็ upline ใหญ่ก็พยายามรวมกลุ่มผนึกกำลังกันจัดเป็น Zoom Meeting มาตลอดเพราะฉะนั้น ก็เกิดความคิดกันว่า เราน่าจะเป็นมิติใหม่ เป็น New Normal ในเพชรสัมพันธ์ออนไลน์ ก็คือชูคนของเรา ชูคนของเราซึ่งศักยภาพเต็มเปี่ยม แต่ถ้าเราจัดแบบเดิมคนของเราไม่ได้แสดงศักยภาพเลย เราเชิญคนนอกมาเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นการ เริ่มต้นศักราชใหม่ที่เอาคนของเราซึ่ง ไม่ได้แพ้ภูมิภาคไหนไม่ได้แพ้กลุ่มไหนเลย ได้ขึ้นมาแสดงตัวตนแสดงความภาคภูมิใจแสดงความ ขึนน่ะออกมา วันนี้ทีมของแตนโสภา ถือว่าเป็นแม่ทัพหน้า ถ้าพูดภาษาบ้านเราก็เป็นหูหัวหมูทะลวงฟัน คือเป็นหัวหอกที่กล้า ทำในมิติใหม่แล้วก็น้องๆทุกคนก็ ดูแล้วจะพร้อมรบกันเต็มอัตราศึกนะครับผมรู้สึกปลาบปลื้มดีใจนะครับที่เรามารวมกัน ได้แบบนี้นะ ก็งานเพชรสัมพันธ์นะครับมันเกิดขึ้นนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่ ท่ามกลางวิกฤตต้มยำกุ้ง ตอนนั้นก็ระส่ำระสายนะครับเพชรสัมพันธ์ก็ เอา เอ็ม เว ภาคใต้ก็เหมือน กรุงโรมที่แตกละเอียด นะครับเพชรสัมพันธ์ก็ รวมๆกันแบบหลวมๆได้ประมาณไม่ถึงร้อยคนในที่สุดก็ค่อยๆยืนหยัดพัฒนาจนมาเป็นสถาบัน เป็นสถาบันที่แข็งแกร่ง เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งระดับประเทศเชียวนะครับ นะ ผมอยากให้พวกเราภาคภูมิใจแล้วก็จะลงแบรนด์นี้กันไว้ นะครับไม่ได้สร้างง่ายๆนะครับแบรนด์เนี่ยนะครับ หลายกลุ่มพยายามคิดจะไปสร้าง งานสัมมนานอกสถานที่แต่ผลสุดท้ายนะครับ สร้างแบรนด์ขึ้นมาไม่ได้ เหมือนใครๆก็ตัดเสื้อสวยๆได้ เหมือนใครๆก็ทำโชห่วยรูปแบบใหม่ได้ แต่จะเป็นแบรนด์ที่มันติดตลาดเหมือน Family Mart เซเว่น อีเลฟเว่น อันนี้ผมเชื่อว่ามันไม่ง่ายเลย เพราะฉะนั้นการที่เรามารวมกันวันนี้ถือว่าเป็นการรวมกัน ผนึกกำลังสร้างแบรนด์เพื่อความยิ่งใหญ่ของกลุ่มเรานะครับ นะ <coughs> ก็ ทีนี้นะครับ แม้ว่ากลุ่มย่อยก็จะทำกันอย่างแข็งขันผมเชื่อว่าบางกลุ่มก็ทำกันถี่ยิบทุกวันนะครับกลุ่มย่อยกลุ่มใหญ่กลุ่มเล็กทำกันถี่ยิบทุกวัน นะ แต่ นะครับ ถ้าเราไม่มีกลุ่มใหญ่ที่เป็นแบรนด์เป็นเอกลักษณ์ ของภูมิภาค ผมเชื่อว่าก็ยากที่จะเติบโต ยากที่จะฝ่าวิกฤต ที่จะมาละลอกใหม่ซึ่งจะใหญ่กว่าเดิม ชัวร์ๆที่สุดก็คือประมาณกันว่าไม่เกินสองเดือนครับ โควิด รอบสองจะปะทุขึ้นมา ท่ามกลางความโกลาหล เพชรสัมพันธ์นะครับ ออนไลน์ เกิดขึ้น ไม่ได้ท่ามกลางวิกฤตการ ล่มของพวกชาวเอ็มเวภาคใต้ เกิดขึ้นในวิกฤตโควิดที่พวกเรา มียอดที่ดีกว่าเติบโตกว่าขยายกิ่งก้านสาขาได้มากกว่าเพราะฉะนั้นเพชรสัมพันธ์ออนไลน์เนี่ยครับถือว่า มันเป็น New Normal เป็นมิติใหม่ที่จะ ขยายการเติบโต ไม่ใช่พยุงความล่มสลาย แต่เป็นการขยายความเติบโตให้ก้าวหน้าก้าวไกลก้าวยิ่งใหญ่ต่อไป ผมเชื่อว่านะครับถ้าเราไม่รวมกลุ่มนะครับไม่มีใครโตแบบโดดเดี่ยวได้ต่อให้เก่งแค่ไหนไม่มีใครโตได้ ไม่ว่าจะระดับประเทศระดับภูมิภาคระดับสังคมอะไรก็ตามต้องรวมกลุ่มกันทั้งนั้นแหละครับ นะ ประเทศก็ต้องรวมเป็นอาเซียนเป็นยูโรเป็นนาฟตาอาฟตา อยู่เดียวๆไม่ได้ครับ จีนว่าจะใหญ่นักหนาตอนนี้ก็ต้องรวมกลุ่มเกาหลีกับรัสเซีย เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถือเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เรามารวมกัน รวมกันเพื่อสร้างพลังความสามัคคีภายใต้การเติบโตที่ กำลัง โตแบบพลุแตกในท่ามกลางวิกฤตนะครับเราถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ ธุรกิจอื่นๆ ในวิกฤตนี้ ต่อให้ใหญ่เท่าไหน ในธุรกิจแบบเดิมนะครับ ก็ล่มสลายครับ เจ ซี Penney ของอเมริกาเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาอายุหนึ่งร้อยสิบหกปีตอนนี้ประกาศล้มละลาย บริษัทน้ำมันสิงคโปร์ที่ใหญ่คับฟ้ากดขี่หัวชาวประชาเอเชีย ไม่มีน้ำมันสักหยดไม่มีโรงกลั่นแต่ก็ น้ำมัน ราคาน้ำมันอิงตลาดสิงคโปร์ วันนี้ บริษัทนั้นล่มสลายเรียบร้อยล้มละลายไปแล้ว เพราะ กู้เงินเข้ามาเก็งกำไรในตลาดโภคภัณฑ์คือน้ำมันล่วงหน้า เพื่อหวังที่จะกดขี่ ชาวประชาเอเชียให้มัน จมลงไปแล้วมันก็รวยขึ้น ในขณะที่น้ำมันลดลง จากบาร์เรลละ ห้าหกสิบเหรียญเหลือประมาณยี่สิบเหรียญมันกระโดดเข้าไปซื้อน้ำมันล่วงหน้าระยะหกเดือนอยู่ๆน้ำมันลดมา ที่ ราคา หน้าโรงดูดหกเหรียญ มันก็ล่มสลายในทันทีตอนนี้ได้ยื่น ศาลล้มละลายเรียบร้อยแล้ว แม้ว่าเขาจะมีใจขึ้นมาสู้ใหม่ แต่สถาบันไหนล่ะครับที่จะให้เงินเขาอ่ะ เพราะตอนนี้ก็เป็นหนี้กับสถาบันการเงินทั่วโลกเป็นหนี้ถึงยี่สิบสามสถาบัน แต่พวกเราชาวเวนะครับ สมมติว่าล่มสลายสมมติว่าเราดาวกันทุกคนมันดาวแต่ขณะนี้พวกเราอัพนะครับ เรามีใจที่จะฟื้นฟู เราไม่ต้องอาศัยเงินทุน ระบบไฮบริดของ แอมเวย์ ระบบแผนการตลาด Core Plus ซึ่งช่วยพยุงคนที่ ทำเกือบตายในหนึ่งเดือนแต่ไม่ได้โบนัสให้ได้โบนัสนี่ครับ มันเป็นอะไรที่วิเศษแสนสุดแล้วพวกเราโชคดีจริงๆนะครับมีบุญวาสนาสูงสุดเลยครับ ผมนี่ภาวนาทุกค่ำทุกคืนขอบคุณ Rich the Voice ขอบคุณ upline ทุกคนขอบคุณ downline ทุกคนขอบคุณเพชรสัมพันธ์ขอบคุณ sideline ผู้มีพระคุณในทุกๆด้านขอบคุณผู้นำรุ่นบุกเบิกที่เขา เดินไปบนทางป่ารกชัฏมีขวาน ฟันไม้สร้างเป็นถนนวันนี้เราเดินบนเส้นทางถนนแปดเลนราดแอสฟัลต์อย่างดี ผม ขอบคุณนะครับ downline upline sideline ขอบคุณทุกองคาพยพ แล้วก็ภาวนาให้พวกเรานะครับ เติบโต มั่นคงแข็งแรง New Normal วันนี้ วิกฤตใหม่มามันจะกลายเป็น New New Normal แต่เรา ชาว แอมเวย์ จะอยู่รอดปลอดภัย ในทุกวิกฤตและในทุก New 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 Normal ซึ่งเราไม่รู้ว่าอะไรแต่เรารู้ว่ามันเกิด New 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 อยู่เรื่อย พวกเรา จะเติบโตและยั่งยืนนะครับผม ขอขอบคุณอีกครั้งและขอให้พวกเรา ทุกคนนะครับร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วเติบโตไปด้วยกันนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ